จงชื่นชมยินดีในความหวัง จงสู้ทนต่อความยากลำบาก จงขมักเขม้นในการอธิษฐานนะคะ พี่น้องสิ่งหนึ่งที่ข้าพเจ้าจะบอกพี่น้องก็คือว่าการที่เรามาเชื่อพระเจ้านะคะ ไม่ได้หมายความว่าชีวิตของเราจะเปลี่ยนจากหลังมือเป็นหน้ามือนะคะ คือหลายครั้งเนี่ยเวลาที่เราไปประกาศข่าวประเสริฐ แล้วคนจะคิดว่าพอมาหาพระเจ้าแล้วเนี่ยความทุกข์ทั้งหมดที่มีมันจะหายไปเลย ความยากลำบากที่เคยพบเจอ มันก็จะหายไปในพริบตา ชีวิตจะเปลี่ยนเป็นโรยด้วยกลีบกุหลาบหรืออะไรเช่นนั้นนะคะ แต่ความเป็นจริงมันไม่ได้เป็นเช่นนั้นนะคะ พระเจ้าบอกเราว่าในโลกนี้ท่านจะประสบความทุกข์ยาก แต่จงชื่นใจเถิด เพราะว่าพระเจ้าได้มีชัยชนะเหนือโลกนี้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นพระเจ้าไม่เคยสัญญาว่าชีวิตของเราจะราบรื่นนะคะ แต่ข่าวดีก็คือว่าถึงแม้ว่าชีวิตของเราเนี่ยจะประสบกับความทุกข์ยากนะคะ แต่เรายังมีความหวัง ทำไมเรามีความหวังคะพี่น้อง เพราะเนื่องจากว่าเรารู้ว่าเมื่อเราเป็นลูกของพระเจ้าเนี่ย ในทุกๆอุปสรรคปัญหาการทดสอบนะคะ มีเป้าหมายนะคะ แต่คนในโลกนี้ที่ไม่ได้มีพระเจ้า เมื่อเขาถูกการทดสอบ เขาเจอการทดลองต่างๆ เขาอาจจะสิ้นหวัง เพราะว่าเขาไม่รู้ว่าความหวังของเขาอยู่ที่ไหน เขาถูก การทดสอบเขามีชีวิตที่ยากลำบาก เพราะว่าผลกรรมของเขาจากสิ่งที่เขาเคยทำไว้ในอดีตนะคะ นั่นคือความเชื่อของคนที่ไม่ได้มีพระเจ้าแต่สำหรับคนที่มีพระเจ้านะคะ เราเชื่อว่าไม่ว่าเราจะเจอปัญหาอะไร การทดสอบอะไรที่มันแย่นะคะ แต่เรายังมีความหวัง เพราะเรารู้ว่าพระเจ้านะคะ มีเป้าหมายสำหรับทุกการทดสอบนะคะ แล้วพระเจ้าเป็นคนที่ควบคุมอยู่เหนือการทดลอง การยากลำบากเหล่านั้นนะคะ ทุกสิ่งมีเพื่อพระพรและผลประโยชน์นะคะ พี่น้องข้าพเจ้าเคยเจอความทุกข์ยากมามากมายนะ อย่างที่คนอื่นก็อาจจะคิดไม่ถึงนะคะ เพราะว่าถ้ามาดูชีวิตตอนนี้มันอาจจะดูเหมือนแบบไม่ได้มีความยากลำบากอะไร แต่ก่อนที่ข้าพเจ้าจะถึงจุดนี้ผ่านความยากลำบากมาเยอะมาก แล้วข้าพเจ้าก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าอนุญาตให้ข้าพเจ้าได้ผ่านความทุกข์ยากลำบากทั้งกายทั้งใจนะ เพื่อที่ เราจะมีคุณลักษณะที่เหมาะสมสำหรับพระพรที่เราได้รับในวันนี้นะคะ เพราะฉะนั้นทุกการทุกยากนะคะ พระเจ้ามีเป้าหมายในการที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเรา พระเจ้าต้องการสร้างคุณลักษณะใหม่ในชีวิตของเรา เพราะฉะนั้นให้เราเราถือโอกาสนะคะ ในช่วงที่เราถูกทดสอบนะคะ ถือโอกาสที่เราจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง เปลี่ยนทัศนคติของเราให้ positive อยู่เสมอ เราจะไม่คิดในแง่ลบแง่ร้าย เราจะไม่อ่อนแอกับปัญหา แล้วรู้ว่าพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับพี่น้อง แล้วพระเจ้าจะทรงช่วยกู้พี่น้องนะคะ ในทุกปัญหาพี่น้องได้รับการฝึกอะไร ความอดทน ความทรหดอดทน ฝึกในการพึ่งพาพระเจ้า ฝึกในการที่จะรอคอยเวลาของพระเจ้านะคะ พี่น้องข้าพเจ้าจะบอกว่า มันไม่มีสิ่งอื่นที่จะฝึกชีวิตของเราได้มากกว่าการเผชิญปัญหานะคะ ข้าพเจ้าได้ รู้แล้วว่า การที่เราเผชิญปัญหาต่างๆมันสร้างบุคลิกใหม่สร้างนิสัยใหม่ขึ้นมาในเรานะแล้วเรารู้ว่าการทดสอบของคริสเตียนมันไม่ไม่ไม่สูญเปล่านะคะเพราะว่าพระเจ้านะคะมีวัตถุประสงค์ที่จะสร้างบางสิ่งขึ้นในเรานะคะเพราะฉะนั้นเมื่อเราถูกทดสอบเราจึงยังคงมีความหวังอยู่ได้การทดสอบของเราเนี่ยมันอยู่ในความหวังนะคะความหวังที่พระเจ้าเปลี่ยนแปลงเราความหวังที่เรารู้ว่าพระเจ้าจะทำสิ่งดีเพื่อเราผ่านสถานการณ์เหล่านี้นะคะและพระเจ้าบอกเราว่าให้เราต่อสู้ต่อความยากลำบากให้เราอดทนนะคะคุณสมบัตินี้พี่น้องมันเป็นคุณสมบัติที่ยอดเยี่ยมมากคือการอดทนแล้วเมื่อพี่น้องออกจากปัญหาเหล่านี้พี่น้องจะเห็นว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่มีความอดทนมากขึ้นแค่ไหนนะคะเราจะอดทนได้กับหลายสิ่งหลายอย่างมากนะคะและในช่วงเวลาที่เราอดทน พระเจ้าบอกว่าให้เราอธิษฐานเพราะฉะนั้นการอธิษฐานเนี่ยช่วยเราให้เราสามารถมีความหวังให้เรามีกำลังในการที่จะต่อสู้กับความยากลำบากได้นะคะเพราะว่าการอธิษฐานช่วยให้เราผ่านสิ่งเหล่านี้ไปได้เช่นเดียวกันนะคะข้าพเจ้าบอกเลยว่าช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดสิ่งที่นำข้าพเจ้าออกมาจากปัญหาเหล่านั้นได้คือการอธิษฐานอย่างเดียวเท่านั้นพี่น้องการอธิษฐานทำให้เรามีความหวังทำให้เราได้รับกำลังใหม่ที่เราจะมีความอดทนนะคะแล้วพระเจ้าจะตรัสกับเรานะคะผ่านการอธิษฐานนั้นว่าเราจะต้องทำอย่างไรเราควรเดินไปอย่างไรนะคะเพราะฉะนั้นเราจะขาดการอธิษฐานไม่ได้เลยนะคะขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องค่ะ ข้าพเจ้าเชื่อว่าพี่น้องทุกคนได้รับพระพรจากพระวจนะประจำวันของพระเจ้านะคะพี่น้องคนไหนได้รับการหนุนใจได้รับพระพรช่วยกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้กับเพื่อนๆเยอะๆเลยนะคะแล้วกดติดตามเพื่อที่พี่น้องจะได้รับการแจ้งเตือนเวลาที่เราลงคลิปใหม่ๆนะคะสำหรับพี่น้องที่ต้องการย้อนกลับไปดูคลิปเก่าสามารถที่จะกดดูได้จาก playlist ที่ขึ้นอยู่นี้ได้นะคะขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะให้มีชีวิตที่เจริญสุขทุกประการและเป็นชีวิตที่ครบบริบูรณ์ตามพระสัญญาของพระเจ้าขอบคุณค่ะ